สวัสดีครับผมวันนี้ กับผ่านพรจะไปปักเบ็ดครับนี่อุปกรณ์ นี่ครับเบ็ด วันนี้เราสามสิบคันครับเบ็ดนี่เต็นท์ นะครับน้ำท่า นะครับนี่ กับข้าวไข่เจียวครับไข่ต้มครับน้ำพริก นะนี่โง่ครับ ไอ้โง่ที่ ซื้อมาเนี่ยนะครับ เป็นพลาสติกนะนะครับ ก็จะไป นอน นะครับนอนค้างที่นู่นเลยนะครับ นะ สองคนครับ ตอนนี้ประมาณ หกโมงตรงนะครับหกโมงเย็นนะ เดี๋ยวก็จะ ออกเดินทางไปนะครับอ่ะบอกไม่ถูกครับไปทางนู้น อ่านะครับเดี๋ยวก็ คอยดูครับ สามสิบคันเป็น เบ็ด ปลาช่อนนะครับใช้ลูกเขียด นะใช้เขียดครับเป็นเหยื่อนะครับ ครับเดี๋ยวก็ คอย ติดตามชมครับ กำลัง นะครับเดินทางเลยครับ ตอนนี้วันหกโมง นิดๆครับ ก่อนพร้อมนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม บ้านนอกบ้านนาโอ้ทางนู้นคือ เขาตะวีครับ เขาปัตตวี นะ สุดยอดมากหน้าหนาวปีนี้ได้ปักเบ็ดแล้วครับ อ่าเขาลาดปูนแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
นานแล้ว
เหรอ
หลายปีแล้ว
อ่ารุ่นก่อนเมื่อก่อนมันยังเป็นทรายอยู่เลย
ตรงนี้นะเป็นครับ
ทางเรียบคลองครับ อ่าตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็หกโมง สิบกว่านาทีครับ นะครับจากทางปูนก็มา ข้ามมาเป็นทางลูกรังอีกรอบ หมายนี้จะ อยู่ไกลนิดนึงครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมานะ มาถึงแล้วครับ โอ้มืดไปนึงเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นะครับมาถึงแล้วที่เดิม ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวก็ ยังไม่มืดเท่าไหร่ครับ แต่ลง ปักก่อน เริ่มแล้วครับ โอ้ ใกล้ๆไม้นี่เลย เอ้ยเฉียด วันนี้เบ็ดเรานี่หน่อยนะ อันนี้ จ้างเขานะครับเนี่ยคันละ สี่บาทพอนะ ไอ้เขียด นี่ครับพื้นที่ ประมาณนี้ เริ่มนะครับคันที่หนึ่ง มันมันครับมันมันวันนี้ครับ นี่ถนนตรงนี้ครับนี่ถนน คันเบ็ดนี่ประมาณ น่าจะร้อยยี่สิบเซนนะ นี่คันเหรอ
นะ
เดี๋ยวคันเดียว
คันเดียว
คันเดียว นะครับ ทางชัน โอ้โหมีคุ้งน้ำเลยครับโอ้ย แมงเยอะ ใน ตรงนี้ก็จะมีรอยคนปักอยู่นะ นะครับมีรอยคนมาปักอยู่ รอยคนมาปักอยู่ครับ นี่ครับ เหลาเบ็ดได้ สุดยอดเลย เป็นที่เลี้ยงควายนะครับเนี่ยมีขี้ควายด้วย นี่ยามครั้งที่ ครั้งที่สองแล้วครับสามแล้วครับโอ้นี่ ปลาช่อนครับ อ่ะ นี่ครับว้ายโอ้โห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  โอ้นี่ครับที่สอง เออนะ เมื่อกี้หลุดไปนะตรงเนี้ยหมายนี้หลุดไป นะครับ อืมอืม นะ กำลังดีครับไซนี้นะ
ใช่
เหยื่อไอ้เขียดแล้วก็โอเคครับไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห กว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองจะมานี่ก็
พากัน
สามทุ่ม เรียกเพื่อนมาครับมาแล้วครับมับแล้วครับมับแล้วครับ ระวังระวังครับระวังระวัง ระวังระวังระวังบับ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  บับ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามครับคืนนี้ครับโอ้มาบเข้าให้ แม่อย่างนี้มันก็
ไม่เกินนั่น ไม่อยากนอน
ไม่อยากนอนแล้วครับ เอ
ไม่นอนก็นั่ง
<laughs> โอ้ย นั่งหลับแล้วครับวันนี้แม่พอบอกจะย้ายฝั่งงั้นแหละแม่ มาอะไรครับ แม่เบ็ดเบ็ดปานพรช้ำหมังจริงเลยหมานครับหมานหมานนะ ขอป้าไปกินหน่อยนะครับเจ้าที่เอ้ย ครับวันนี้เรา ย้ายฝั่งนะครับวันนี้เราเอาเบ็ดมาทั้งหมดสามสิบคัน นะครับย้ายฝั่งจากฝั่งนู้นมา มาฝั่งนี้นะครับเจ็ดคันนะครับมันมีของอยู่ อ่ามันมีถนนตรงกลางนะครับ ย้ายฝั่ง เนื่องจากฝั่งนู้น ไม่ work เท่าไหร่ครับ ผ่านฝั่งเลยย้าย มาฝั่งนี้เจ็ดคัน นะครับก็ ย้ายมาฝั่งนี้เจ็ดคัน เสียงกบเสียงเขียดร้องดีจังเลยครับสามทุ่มครึ่งครับ นี่ครับตรงนี้เหมาะมากครับ เหยื่อเขียดน้อยครับ อีกคันนะครับ อีกคันเดียวครับเดี๋ยวเราจะไปดู ไอ้โง่ด้วยที่เรา ใส่ไว้ไอ้นี่ครับ ตอนนี้ไฟผมหมดแล้วครับ ไฟบนหัวหมดแล้ว เหลือนิดหน่อยครับเนี่ย ตรงนี้เป็นฝายน้ำครับ เรามาวางไอ้โง่ตรงนี้ ฮะ
มีหอย
มี มีหอยหนึ่งตัวครับ เอาไว้ก่อนครับ ไม่เป็นไร อ่าครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้ยามพรุ่งนี้เช้าอีกทีครับ เชือกโยงไว้ครับนี่ อ่า เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้เลยนี่เป็นเป็นคันกั้นน้ำครับฝายกั้นน้ำอยู่นะ มันเพิ่งลงน้ำครั้งแรกครับ ไอ้โง่ตัวเนี้ย ไม่รู้
โง่จริง
ไม่รู้ปลาหรือมันจะโง่กว่ากัน เออ
ไม่รู้ว่าปูหรือปลา
ไฟครับหมดแล้วครับ สอบเลย
เนี่ย พอกั้นนะ ไว้ปิดน้ำ
ไป
มาเนี่ยมาเนี่ย
พอแล้วกัน
นี่
เอาตรงนี้เหรอ
เสือไม้อะ
อืม
กั้นก็ กับดักยังดินเนี่ย
หัวทิ่มเลยนะ โอ้โห
เอามีดกันเลย กด เห็นไหม
เห็น บางทีไฟก็ติดอยู่ นี่ครับ อย่างนู้นครับกองไฟของเราอย่างนู้นเห็นไหมครับ นู่น สีแดงนั่นครับ กองไฟของเรา เออ โอ้กบเขียดร้องดีจังเลย อืม อ่ะกลับมาถึงแคมป์แล้วครับนี่เต็นท์ นี่ เต็นท์
มาอย่างดี
นี่ครับ เต็นท์สองเต็นท์ครับ นี่คือเต็นท์เรา อ่า ครับตั้งแคมป์กันวันนี้ ก็ ก็จะรอดูทั้งคืนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไป สับเปลี่ยนเบ็ดนะเพราะว่ามันฝั่งนู้นปลาไม่ค่อยมีครับ นี่ผมนอนตรงนี้ ครับ นะครับ เพราะว่า วันนี้อากาศ ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะดูแล้วครับ นี่นี่เต็นท์ผมครับ นี่เต็นท์พานพรครับนี่มารถ รถคันนี้ครับ ต้องประหยัดไฟครับเดี๋ยวไฟหมดครับ โอ้นี่ครับอยู่ใกล้ๆเต็นท์นี่เองครับเนี่ยโอ้โห
นี่ครับปลายตีน
นะ นี่ก็ปลายตีนนะครับนี่ครับโอ้เนี่ยอ่ะ ตรงนี้ครับตรงนี้เองครับปลายตีนเต็นท์เนี่ย เสียงป๊อปๆอยู่นะ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางครับให้อาหารเช้าไปกิน นี่ครับตรงนี้ครับตรงปลายตีนเต็นท์เอง โอ้ อ่า สุดยอดมากครับ ก็คงเดี๋ยวรออีกรอบนึงครับวันนี้ก็คงจะ นอนดึกนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้วันหยุดผ่านพรก็ไม่ได้ขายของพรุ่งนี้ อ่า ไหนเราก็มาแล้วเอาให้คุ้มค่าครับ อืม
ตัว
อืมกำลังดีครับ แจ๋วครับแจ๋ว หลังนี้ปลากดครับพี่น้องครับโอ้โหปลากดยังไม่ได้กินไอเขียดเลยครับ โอ้โหกดใหญ่สุดยอดมากครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดครับโอเคครับโอเคครับโอ้โหกดไอ้กด อือ โอ้โหตัวนี้ครับ โอ้โหเกือบไม่ได้
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงข้าวตายครับ
โอ้เกือบเกือบครับโอ้มาบเข้าให้เกือบหลุดเบ็ดครับโอ้โห นี่ เกือบไปแล้วนะ
ยังไม่ถึงข้าวตาย
โอ้โห
โอเคโอเคโอเค
ครับ เราย้ายฝั่งจากฝั่งนู้นมานะครับ มาฝั่งนี้เพราะว่า โอ้ฝั่งนู้นไม่ค่อย work เงียบ ตอนนี้สี่ทุ่ม สี่สิบห้านาทีครับ วันนี้พอดีพรุ่งนี้วันหยุดครับก็ ยาวๆไปครับไม่เป็นไรครับ ถ้าเบ็ดมัน ติด โอ้ยอย่างนี้สนุกครับ หมายรับหมายรับ อืม
ครับ
อ่านี่ครับ ดูใกล้ดูใกล้ โอ้ย อ่ะ ก็โอ้โหตัวกำลังดีครับนี่ กำลังดีกำลังดีครับ โอเคครับผม โอ้ วันนี้ดาวเยอะครับ กล้องไม่เห็นนะครับโอ้ดาวเยอะมาก ก็ เปลี่ยน ไปด้วยครับปักใหม่ไปด้วยครับ มีเสียงปลาแถวนี้ครับ นะครับเป็นเนี่ยผ่านพลอยนู่นครับ ก็เก็บไปด้วยครับแล้วก็ ปักใหม่ไปด้วยนะครับเป็นลูกลังนี่ครับ นี่ครับมาถึงฝายครับ ตอนแรกไม่ได้ถ่ายดูเพราะมันมืด นี่ครับ อุ๊บ นี่เราใส่โง่ไว้ครับ นี่คลองซอย ตอนนี้เราเก็บมาจากฝั่งนู้นนะครับสิบ สิบสองคัน ฝั่งเดิมนะครับก็ ย้ายฝั่งใหม่
เนี่ยนอนไปนี่นะ
ตอนนี้สี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดครับ
เนี่ยนะ
ผลประกอบการเรายังไม่ดีเท่าไหร่ครับเราก็ จัดใหม่ครับ อากาศยังไม่เย็นเท่าไหร่ครับ หรือว่าเราเดินมากก็เลยร้อน นะครับ เพิ่งปักเมื่อกี้นี่ครับ โอ้พอได้พอได้ครับโอเคเพิ่งปักเมื่อกี้นี่ เดินยังไม่พ้นเลยครับติดแล้ว